สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคนนะครับ วันนี้ได้วันนี้จะทำสาระความรู้เกี่ยวกับ บ้านคนนะครับประวัติของบ้านคนนะครับ ในอดีตเมื่อนานเลยนะครับ เป็น ร้อยเป็นเกือบร้อยเป็นเกือบร้อยปีแล้วครับ เกินร้อยปีครับ มีชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อว่านายนิครนนะครับ ได้มา ปักหลักถิ่นฐานณที่บริเวณนี้นะครับ บริเวณบ้านคนนะครับ และได้ สร้างและได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำไร่ทำนาจนถึง จนฐานะดีเข้าขั้นเศรษฐีนะครับ และเขามีจิตใจอบอ้อมอารีนะครับ อบอ้อมอารีเสียสละนะครับ จนเป็นจนเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านนะครับ และในวันที่เขาเสียชีวิตนะครับ เขาก็ได้ ชาวบ้านก็ได้ ชาวบ้านก็ได้ตั้งชื่อบริเวณนี้ว่า บ้านคนนะครับ อย่างวันนี้ในปัจจุบันนะครับ นี่คือตารางเดินรถนะครับ บ้านคน ครนคนนะครับ และ ในภาษาของ ของคนในละแวกนี้ครับครนคือคนนะครับ แต่ในภาษาคณิตศาสตร์นะครับครนก็คือ คูณรวมน้อยนะครับ นี่นะครับ นี่คือพระเอกของคลิปนี้นะครับ นี่คือเจ้าถิ่น ขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อย นั่นคือศูนย์หมู่บ้านนะครับ ห่างจากกทมนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เป็นเสาโทรเลขที่ต้นที่สิบสามนะครับ เสียดายครับมา เร็วเกินนะครับ รถไฟยังไม่เข้าชานชาลาแล้วครับ มาเขาไม่อยากเอาไปกินแบบนี้ครับ อากาศเย็นมากนะครับ ขอสัมภาษณ์เจ้าถิ่นหน่อย เอ้นี่คือหมาเจ้าถิ่นนะครับก็มันเป็นหมาใจดีครับไม่ทำร้ายคนนะครับ เป็นหมาอารมณ์ดีนะครับ ขอจบคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่าขอจบ อี พี นี้ไปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ